สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับเกาะติดเชลซีวันนี้อยู่ผม Gapscan เช่นเคยนะครับ วันนี้นะผมมีเจาะประเด็นหลังเกมนะผมที่เชลซีทำได้เพียงแค่เสมอแมนยูนะผมหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปอย่างน่าเสียดายนะครับ เปิดเกมมานะผมครึ่งแรกนะครับเป็นเชลซีที่ทำได้เหนือกว่าแมนยูอย่างเยอะมากนะครับ จนนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด นะโหโหเกือบได้หนึ่งลูกนะครับ จากจังหวะที่ลิสเจมส์นะผมได้ตั้งป้อมเปิดฉากจากริมเส้นนะผมฝั่งขวา บอลโค้งมาเข้าหัวของคายฮาแวร์ตได้โขกแบบ เน่งๆนะผมแต่ว่าติดเซฟของดาวิดเดเคอาร์นะครับ เริ่มครึ่งหลังมานะครับนาทีที่ หกสิบหน้าเชลซีมาได้จากจังหวะที่ริสเจมส์นะผมเติมขึ้นมาแล้วเปิดบอลไปหน้าประตูนะให้คายฮาแวร์ตนะครับโขกต่อมาถึงมาร์กอส อลอนโซนะครับหวดด้วยซ้ายนะบอลพุ่งเสียบเสาเข้าเสาสองนะครับเชลซีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ไปอย่างสุดสวยนะครับลูกนี้ อย่างไรก็ตามนะผมนาทีที่ หกสิบสองนะผมแมนยูมาตีเสมอได้นะครับจากจังหวะตัดบอลกลางสนามนะผมของเนมายามาติดอีกแล้วนะครับ งัดบอลข้ามแนวรับนะผมให้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับหลุดไปนะครับแล้วก็จับบอลก่อนหนึ่งจังหวะแบบสวยงามนะก่อนที่จะซัด แสกหน้าเอดูอาร์เมนดี้ไปอย่างสุดสวยนะครับทำให้แมนยูเนี่ยตีเสมอเชลซีหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สุดท้ายนะผมทำอะไรกันไม่ได้นะผมจบไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มนะครับ ตอนนี้เชลซีก็รั้งอันดับที่สามผมบวกเพิ่มเป็น หกสิบหก คะแนนนะครับ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม เจอกันใหม่พีหน้าครับ สวัสดีครับ